เรามาฟังประวัติคร่าวๆของสมเด็จสมอ9กันสักนิดนึงแล้วกันนะว่ามีความเป็นมายังไงนะสมเด็จสมอ9นะครับนะเป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยวัดหนองตาแก้วในปีพ.ศ. 2557 ในปีพ.ศ. 2557 เนี่ยทางวัดหนองตาแก้วเนี่ยได้มีการหล่อลูกเหมือนองค์จำลองหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วก็มีการปลุกเสกวัตถุมงคลก็คือสมเด็จสมอ9ที่ทางวัดเขาสร้างขึ้นมาโดยมีเกจิคณาจารย์ทั้งหมด7ท่านที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในครั้งนี้นะท่านที่1เลย สุดยอดเกจิคณาจารย์จังหวัดอยุธยาเลยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนะจังหวัดอยุธยานะท่านที่2ต่อมาหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะท่านต่อมาหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อสมบูรณ์วัดลำพันบองและอีกหนึ่งท่านสุดท้ายก็คือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินสุดยอดเกจิคณาจารย์จังหวัดลพบุรี